สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สลด ร่างนักร้องดัง หลังเสียชีวิตไร้ญาติมารับไปทำพิธี เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมามีรายงานว่า ร่างนักร้องหนุ่มชเวซอง ที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองไร้ญาติมาขอรับทำพิธี แม้จะผ่านมานานถึง ยี่สิบสี่ วันแล้ว ร่างยังถูกเก็บไว้ที่โรงพยาบาล ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่ากำหนดให้ญาติหรือคนรู้จักของชเวซอง เป็นผู้จัดงาน ซึ่งต้องแจ้งให้พวกเขาทราบภายในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม โดยหลังจากงานเสร็จสิ้น ทางเราจึงจะทำรายงานเกี่ยวกับวิธีการฝังร่างภายใน สามสิบ วัน ด้านคนรู้จักของนักร้องหนุ่มบอกกับสื่อว่า ระวางแผนเตรียมพิธีฝังร่างในวันเสาร์นี้ สิบห้า กรกฎาคม ซึ่งสถานที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ